เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน จงแสดงว่าเส้นกำกับของไฮเพอร์โบลาที่อยู่ในรูป x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสี่ เป็นเส้นกำกับที่ตั้งฉากกัน ก็คือยังไงครับนะให้พิสูจน์ว่าเส้นกำกับของไฮเพอร์โบลาตัวนี้นะมันตั้งฉากกัน นะครับ ก็เราเริ่มต้นอย่างนี้นะเริ่มต้นที่เราเอา สมการเนี่ยนะลองมาวิเคราะห์นิดนึงนะครับนะเริ่มอย่างนี้ครับ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสี่ ถ้าเราเอาสี่ไปหารตลอดนะครับ หารสี่ตลอด เราก็จะพบว่า x กำลังสองเนี่ยก็หารสี่ ลบ y กำลังสองเนี่ยหารสี่ แล้วก็สี่หารสี่มันก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสี่ลบ y กำลังสองส่วนสี่ นะเท่ากับสี่หารสี่ก็เป็นหนึ่งซึ่งฟอร์มเนี่ยมันตรงกับฟอร์มของไฮเปอร์โบลา ถูกไหมนะ ไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะจาก ไฮเปอร์โบลาเนี่ยฟอร์มของมันคือ x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งถูกไหม นะครับอันนี้คือฟอร์มของไฮเปอร์โบลาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสมการเนี่ยนะครับอันที่จริงมันก็คือเป็นสมการของไฮเปอร์โบลานั่นเอง แล้วก็เป็นไฮเปอร์โบลาที่ x มันขึ้นก่อนใช่ไหม x ขึ้นก่อนก็แสดงว่าเป็นไฮเปอร์โบลาที่มัน นอนอยู่บนแกน x อะนะถ้าเราวาดรูปคร่าวๆเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ครับเออไฮเปอร์โบลาที่นอนอยู่บนแกน x นะครับ เอ่อก็จะวาดได้ประมาณเนี้ยไฮเปอร์โบลาก็เหมือนพาราโบลาที่มันมาเป็นคู่นะครับ โอเคนะเออจุดยอดของมันก็จะอยู่บนแกน x ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพาราโบลาเนี่ยมันสามารถลากเส้นกำกับได้นะครับเออก็คือถ้าเราลากเส้นตรง เส้นหนึ่งให้มัน ให้เส้นเนี้ยมันแขนของไฮเปอร์โบลาแต่ละด้านเนี่ยมันอ่ามันอะไรล่ะ มันเลียบไปกับเส้นเนี้ยนะครับเออเหมือนขับรถเลียบถนนไปอ่ะนะครับเลียบไปกับเส้นเนี้ย นะ เอออย่างนี้ นะครับหรืออีกเส้นหนึ่งนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะไฮเปอร์โบลามันก็เลียบไปกับเส้นนี้ หรือถ้าลากอีกเส้นหนึ่ง ลากให้ผ่านกึ่งกลางนะไม่ค่อยผ่านละ ต้องลากให้ผ่านกึ่งกลาง เออ แล้วลากอีกเส้นหนึ่งให้มันผ่าน ให้แขนของไฮเปอร์โบลาแต่ละด้านมันเลียบไปกับเส้นสองเส้นเนี้ย เส้นสองเส้นเนี้ยเขาเรียกเส้นกำกับ นะครับเออเส้นกำกับของไฮเปอร์โบลาทีนี้ในกรณีของ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับสี่เนี่ยโจทย์บอกว่าให้พิสูจน์ว่าเส้นกำกับสองเส้นเนี้ยในกรณีนี้นะมันตั้งฉากกันเออนะเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือพิสูจน์ตรงนี้นั่นเอง นะครับ อ่ะ วิธีพิสูจน์ว่าเส้นสองเส้นเนี้ยมันตั้งฉากกันทำยังไงครับเราก็ ต้องอาศัยเรื่องความรู้เกี่ยวกับไฮเปอร์โบลานิดนึงนะกรณีที่ไฮเปอร์โบลาที่อยู่ในฟอร์มนี้ นะครับ ไฮเปอร์โบลา x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งนะกรณีของ ไฮเปอร์โบลาที่อยู่ในฟอร์มนี้นะมันสามารถหาสมการเส้นกำกับได้ นะครับ คือคืออะไรครับก็คือ y เท่ากับ บวกลบ b ส่วน ax นั่นเอง นะครับกรณีที่ a ขึ้นก่อนนะมันจะเป็น b ส่วน a นะแต่ถ้า y ขึ้นหน้าเนี่ยมันจะเป็น a ส่วน b อันนี้อย่าสับสนนะ นะครับงั้นมันจะได้เส้นบงเส้นตรงสองเส้นนะครับที่เป็นบวกเป็นบวกก็คือหมายถึงเส้นที่มันเอียงไป ขวามือ นะครับเอียงขึ้นนะครับเออ นะมันจะได้ y เท่ากับ บวก b ส่วน ax กับอีกเส้นหนึ่งจะเป็นลบนะก็คือ y เท่ากับลบ b ส่วน ax นั่นเอง นะครับ งั้นมันก็จะได้สมการเส้นกำกับสองเส้น นะเราก็ลองหาเส้นที่หนึ่ง นะครับเออ a กับ b คืออะไรก่อน นะครับนะ นี้จากเมื่อกี้เนี่ยนะเราก็จะได้ว่า เนื่องจากว่า x กำลังสองส่วนสี่ลบ y กำลังสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า a กำลังสองเนี่ยมันก็ต้องเท่ากับสี่ใช่ไหมเมื่อเทียบกับฟอร์มของไฮเปอร์โบลาเนี่ยจะพบว่า a กำลังสองตัวนี้มันก็เทียบได้กับเลขสี่ถูกไหมแล้วก็ b กำลังสองเนี่ยมันเทียบได้กับเลขสี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า a เนี่ยก็จะเป็นสองนะครับเออ แล้วก็ b ก็เป็นสองนั่นเองก็ถอดรูทมา ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้สมการ เส้นกำกับเนี่ยสองเส้นนะครับเออ สมการเส้น กำกับ นะครับเออเส้นที่หนึ่ง นะก็อาจจะให้เป็น y เท่ากับ b ส่วน ax นะเราก็จะได้ b เนี่ยแทนด้วยสอง a ก็แทนด้วยสอง นะครับ x ก็จะได้สมการเส้นกำกับเป็นสองกับสองตัด y เท่ากับ x นั่นเอง นะครับอ่ะอันนี้เส้นที่หนึ่ง ต่อไปลองหาสมการเส้นกำกับเส้นที่สองครับ เส้นที่สองก็อาจจะให้ y เท่ากับลบ b ส่วน ax ถูกไหม y เท่ากับลบ b ก็คือ สอง a ก็คือ สอง x ก็จะได้ y เป็น สอง สอง ตัดเป็นลบ x นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราก็สรุปอย่างนี้ครับ สรุปเราได้สมการเส้นกำกับออกมาสองเส้นนะเออเส้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือ y เท่ากับ x นะเออนี้เส้นนี้เนี่ยถ้าเรามองดีๆ สมการเส้นนี้มันคือสมการเส้นตรงนะครับโดยที่ความชันเป็นเท่าไหร่ความชันก็คือเลขหน้า x นะครับเลขหน้า x เป็นเลขอะไรครับไม่มีเลขข้างหน้าก็คือเป็นเลขหนึ่งงั้นเราสรุปได้ว่าเส้นตรงที่เป็นสมการเส้นกำกับเส้นที่หนึ่งเนี่ยมันมีความชันใช้สัญลักษณ์เป็น m เนี่ยคือหนึ่งส่วนเส้นที่สองเนี่ยมันมีมันคือ y เท่ากับลบ x ใช่ไหมงั้นความชันของมันก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะครับเออนี้เราสรุปได้อย่างนี้ครับเนื่องจากว่านะเออสมการเส้นกำกับเส้นที่หนึ่งเราให้เป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วกันอันนี้ความชันก็ให้เป็น เอ็ม สอง นี้เราเนื่องจากว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ครับนะมันเท่ากับหนึ่งคูณลบหนึ่งเออมันก็เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เนี่ยมันได้เป็นลบหนึ่งนะครับเนื่องจาก เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เป็นลบหนึ่งความชันของเส้นที่หนึ่งคูณความชันเส้นที่สองมันเป็นลบหนึ่งสรุปได้ว่าอะไรครับดังนั้นสรุปได้เลยความชันคูณกันได้ลบหนึ่งก็หมายความว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ต้องตั้งฉากกันนะครับเออพิสูจน์ได้โดยการที่ความชันของมันเนี่ยเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับคูณกันได้ลบหนึ่งนั่นเองโอเคนะจบงั้นก็พิสูจน์ได้ตรงนี้นะเนื่องจากความชันมันคูณกันแล้วได้ลบหนึ่งแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ตั้งฉากกันนั่นเองโอเคนะจบในส่วนของข้อนี้นะครับ